สวัสดีน้องๆชาว Free Fire ที่โดดเรียนออนไลน์มาเล่นเกม Free Fire กันทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในโซนสนุกจังเว้ยแน่ใจนะว่ากูไม่ได้ไปก๊อปชื่อรายการใครเข้ามาวันนี้ในโซนจะมีอะไรตลกตลกน่าปวดหัวไปรับชมกันเลยครับ พ่อหนุ่มเสื้อดำนี้ทำตัวแปลกๆรู้จักเราหรือเปล่าวะ ไม่หรอกมั้งเราไม่ใช่คนดังขนาดนั้น
ทำไมรู้สึกคุ้นๆ
คุณอะไรเราไม่รู้จักกันหลายสองคนนี้ก็เอาดอกไม้ทิ่มหน้าทิ่มตากันระวังน้ำกุหลาบปักลูกตาเด้อ
เขินผู้บ่าว
ถ้าแฟนของพวกมึงไม่เห็นแล้วมึงจะเขินกันไม่ออกรับรองเลย แล้วนี่พวกมึงมายืนลุมอะไรกูเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่าวะโดนลุม นะพวกมึงยังจะตามมาอีก รู้จักกันก็ไม่รู้จักจะตามมาทำไมเหรอ ฮันเน่โชว์วิดพื้นไอ้นั่นก็โชว์ท่าปืนอันแน่ให้หัวใจพี่ซะด้วยเดี๋ยวก็จับทำซามีตลอดเอาหัวใจพี่ไปเลย
สวบหัวลุงหัวเขียว มาทำคลิปอะไรรอดูอยู่
ไม่ได้มาทำคลิปมาเดินเล่นในโซนเฉยๆไม่ต้องตามมาไอ้น้องคือที่พวกมึงมายืนลุมกูนี่คือมึงจะมาโชว์ท่าพวกนี้เหรอ โทรศัพท์กูจะแลกละเฮ้ยลบไป อย่าขวางทางกู อยู่ไม่ไหวแล้วต้องวิ่งหนีอย่าตามมาไอ้โนมอย่าตามมาฮัลโหลอย่าตามผมมาตามมาทำไมล่ะเฮ้ยไม่ต้องตามมาอย่าตามผมช่วยผมด้วยครับผมโดนควายไล่ควิดครับทุกคน และเหตุการณ์ก็ได้กินเวลานานไปกว่าสามร้อยล้านชั่วโมง กูเลืองเหนื่อยแล้วออกดีกว่า แม่ท่าแรงนี่มันสวยจริงๆอะไรไอ้หนุ่มคนนี้มายืนบังผมทำไมเนี่ยเฮ้ย หันแม่แอกไส้ซะด้วยแม่ แอกทำไมเยอะไม่ต้องแอกผมไม่มีหรอกครับผม
หนึ่งหนึ่งเปล่าไก่
เอาแล้วจะแอกทำไมล่ะเฮ้ยไอ้หนุ่มอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่แล้วน้อง
อยากโดนไก่ตบเจ็ดศูนย์
เออไม่พูดเยอะไปสร้างเลยไอ้หนุ่ม
หนึ่งหนึ่งเปล่า
มาถึงมันก็ถาเลยวะ
หนึ่งปะครับ แอกไปถึงทีอืม มีเปล่ามีเปล่า
ไม่ต้องพูดเยอะไปสร้างไอ้หนุ่ม มันเชิญมาละลุยกันเลยทุกคน กระโดดไป ปาดยิงไม่โดนกระโดดไปปาดยิงไม่โดน กระโดดไปปาดยิงไม่โดนกระโดด กระโดดตีไอ้บัวปาดยิงหัวแตกไม่ถึงครับผม จะมาท้ากับพี่เอาหัวใจไปน้อง หมุนตัวยิง หมุนตัว ยิง หมุนตัว ยิงไม่โดนอับตัวแล้วไม่ยิงยิง ไม่ดิโผล่มายิงหัวแตกเรียบร้อยครับผมกูมีกูมีกูมี จ้างว่านี่ โผล่มาโผล่มาโผล่มา ยิงเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยโดนตัวเลย กระโดดยิงเฮ้ยยิงลงไปหนึ่งทีกระโดดยิงเลยเลยยิง มาสิมาสิโผล่มา ยิงร้อยเมตรเรียบร้อยหัวแตกไปเลยครับผมเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มคิดจะมาเอากับพี่กระโดดยิงไม่โดนกระโดด ยิงไม่โดน มาดิมาดิ ยิงไม่โดนตั้งไอ้หัวไว้จริงเลยนะสเต็ปดีนะไอ้หนุ่มกระโดด กระโดด ยิงโง่ๆอย่างนี้ก็หัวแตกไปเลยครับผม ยิงไม่โดนเฮ้ยทำไมตั้งไอ้วอลช้าอย่างนี้มันโอ้โหเดินโง่เลยโผล่ออกมาโผล่ออกมาโผล่มายิงหัวแตกเรียบร้อยครับผม อ่ะตบตูดไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะน้องทำเป็นห้าหงข้าวเป็นอย่าง ทำท่าไปตั้งไอ้วอยิงไม่โดนโผล่มาสิกระโดดยิงไม่โดนกระโดดกระโดดยิงไม่ไม่โดนยิงเอาเฮ้ยมันคมนะนี่ไอ้หมอนี่มันยิงคมนะนี่มันปัวเปล่านี่ อันนี้นะมีเอ็กซ์ด้วย ยิงตั้งไอ้วอ กระโดด ยิงตั้งไอ้วอ มาตั้งไอ้วอก่อนอย่ามาอย่ามาลอยพี่ไอ้น้องชายกระโดดเฮ้ยโอ้ระยะจูบเลยด้วยนี่ อันนี้มันเอ็กท่าเดียวเลยเว้ยเฮ้ยมันไม่มีท่าอื่นหรือเปล่า จังหวะนี้ว่าไงปั๊มจ๋าเสร็จยังพ่อหนุ่มโผล่ออกมาสักทีสิครับผมเอามา เยี่ยงไม่ตั้งไอ้บอก เยี่ยงเฮ้ย
First blood.
เฮ้ยมันคมนะนี่คมเกินนะว่ามันคมมีท่าเดียวนี่แหละมันแอคอยู่เนี่ย ปาดขวามายิงไม่โดนตั้งไงบอกก่อนนะเราปาดขวามายิงไม่โดนไม่ไม่เข้าหัวเลยว่าอุณหภูมิเชื่อความชื้นยิงเรียบร้อยครับผมหัวแตกครับผมเป็นไงไรน้องเอาหัวใจพี่ไปกินนะครับผมเป็นไงแรงพี่สวยปะล่ะ จังหวะนี้กระโดดเป่าคอไป ยิงไม่โดนตั้งไงว่าลบกันก็วิ่งไปวิ่งไปกระโดด ยิงไม่โดนตั้งไงว่าลบกันกระโดด โอ้ยิงเรียบร้อยครับผมหัวแตกขอแอกหน่อยละกันไอ้น้องพี่ก็มีท้าเหมือนกันนี่ไงเป็นไงล่ะน้องตึงปะล่ะ เกมสุดท้ายเราขอตึงๆหน่อยดิไอ้หนุ่มไหนบอกว่าจะโดนไงมาดิครับผม ยิงไม่โดนไม่โดนไม่แต่ไม่แตกเว้ยไม่โดนหัวกระโดด ยิงตั้งไว้บอกกระโดดไหม สแนปยิงเรียบร้อยไม่โดนไม่ไม่โดนทำไมไม่โดนได้ยังไงวะนี่กระโดดตั้งไอ้วะรวมกัน มาดิ อันนี้ ยิงเรียบร้อยไม่ไม่โดนได้ยังไงวะดิเฮ้ยมาสิยิงเฮ้ยสแนปยิงไม่โดนเฮ้ยยิงไม่โดน มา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 โผล่ออกมาสักทีไอ้หนุ่มโผล่ออกมาสักทีเฮ้ย มันไปไหนวะทำไมมันโผล่นานจังวะ เดี๋ยวมันไปฟังหนูนวะเฮ้ย งั้นขออนุญาตซ่อมคอก่อนละกัน อยู่ไหนวะเนี่ยทางนี้หรือเปล่าไปไหนไงหยุดไว้ครับยิงเรียบร้อยครับผมหัวแตกแล้วผมนั่นนั่งโง่ๆอย่างนี้เป็นไงชนะเรียบร้อยยักษ์หนึ่งหนึ่งก็จัดให้สมใจยากเลยครับผมอ่ะตุ๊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 ใช่ไหม อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่